งบประมาณเสี่ยงไปปีจันเป็นว่าเสี่ยงไปปอเป็นล้านป่าย
ล้านไป
เนอไอสุวรรณพ่อใจพอจะเป็นล้านป่ายล้านสี่ล้านเอ
โอ้อย่ามานัก
อันตีงบประงานเป็นกันอันใดหันกระตึงมาตกต่ำแจ ปั๊บภูมิทัศน์ปีค่าเสียงไปล้านกว่าเติงแย่
อ๋อประเดี๋ยวนี้ก้าหงหลวงกับปอหงหลวง
แม่นละเจ้า
แล้วก็ยังปรับภูมิทัศน์ในวัดแหนม
แม่นละ
โอ้มันหลายอย่างด้วยนะ
อย่างกุฏิสงฆ์ก็เฮือนนอนแน่นอนอันนี้เสียงไปล้านสอง
ล้านสอง
สถาปนก็ตึงว่าแน่นอนยังศาลาหอตัวเจ้าแปลงศาลาหอพระเจ้าสี่ตนเมืองหนึ่งหลังอูใดเต้าใดกันนั้น
ศาลา โอ้ได้สร้างศาลาแห่มเนาะสร้างศาลาพระเจ้าสี่แดนเมือง
และนอ
พระเจ้าสี่แดนเมืองก็สร้างมาแล้วเราก็ตั้งดุมตั้งเข้าเจิญเข้าไปไหว้สาพระเจ้าสี่แดนเมืองอาจะเล่าไขจาสร้างขึ้นมาเป็นไม้เกะสลักไม้อันนี้มันเป็นไม้บนุนบุญกำบุญหนุนพี่ฮักน้องฮัก ไม้นี่มันไม้เกสลักละมาเป็นพระเจ้าสี่แดนเมือง
สีแดนเมือง
พระเจ้าสีแดนเมือง พระเจ้าสีแดนเมืองเออน้องโอ้น้องไว้ ทรงได้นั่งเต้นคำเหลืองกะใส่น้ำพระเจ้าสีแดนเมือง สัตขาเจ้าเวียงหรือต่างบ้านปากันมาไว้ปากันมาสาพระแกสลักจะไม่มนุนเข็มซ้ำไม้มนุนต้นนี้เป็นไม้มนุนยืนต้นตายปกเปิ้นว่ามันกาแม่นขายมัน
เจ้า ไม้มนุษย์
ไม้มนุนตึงดุนเลยเป็นต้นมนุนมาได้โก้นลงเป็นไม้มนุนยืนต้นตาย
ยืนต้นก็ตาย
ยืนต้นตาย
โอ้
โอ้อันนี้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนะน้องเนอะ
ก็เป็นไม้บนุนยืนต้นตายได้เป็นต้นไม้และตั้งสิทธิ์เหมหน เป็นว่าเอามาแกะสลักคนเป็นไม้ขนุนยืนต้นตายไอปี เปิ้นได้เอาแม่ปกแม่เป่งงบประมาณที่เป่งเต้าใดการครั้งนี้งานแต่ละงานแต่ที่มีแต่ละสถานที่มันก็ต่างกันไป
เปิดเลยเอามาแกะสลักเป็นพระเจ้าใส่ชื่อว่าพระเจ้าสีเดนเมืองเป็นพระกู้บ้านเฮาไปแล้วเนอะ
อ๋อ อ๋อพระเจ้าสีเดนเมือง
และก็หลายคนก็ได้โจกกับพระเจ้าสีแดนเมืองมาแล้ว
เจ้า ก็เลยใส่ชื่อพระเจ้าสีเดนเมืองอุได ไปเปลืองปันเฮอใจเฮอโชค
แม่นครับ
ปันว่าดวงดีบุญมีผีโพดได้ตึงโชคใหญ่และโชคหลวงปันว่าเวลาละเหมาะสมเปิงกวนอ้ายจากได้โชคหลวงจากใหญ่ก่อนนั้น
อ้ายไปขอแล้วแต่ยังบ่ถึงคิวอ้ายเตื้อ
<laughs>
คิวของอ้ายหมายเลขที่สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่
ป้าซะโอ้ไอ้หยามาไก่ไอ้หยามาสามพันสามพันตายก่อน
ก็คิวอ่ะ
สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่
แม่น
ปัดโถธรรมโมไอ้อย่างว่าได้คิวเนี่ยเตะเนี่ยว่าคนมันหลายขนาดนั้นเลยแกไอ้
ก็เพื่อสร้างไว้พอจะเป็นปีแล้วอ่ะน้องเอ๋ย้
โอ เจ้า
ก็อ้ายเพื่ออ้ายมาอ้ายไปขอ อ้ายก็ได้คิวลำดับที่จะได้รับพรจากพระเจ้าสีแดนเมือง
อืม เจ้า
คิวที่สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่
โอ้ ตะกี้ว่าหก
ฮะ
ตะกี้ว่าหกร้อยเจ็ดสิบสี่ประเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นเจ็ดร้อยหกสิบสี่ป่ะ
เออหกหกร้อยเจ็ดสิบสี่
เออ
เป็นคิวที่สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่กว่าอ้ายจะได้รับพรจากพระเจ้าสีแดนเมืองแล้วน้องวิมลจ้างซอกันถ้าตัวจะไปขอนี่ก็คงจะเป็นคิวที่สี่พันสองละเพราะว่าตะกี้หันคนเข้าไปเป็นหมู่เป็นจูมละ
เจ้า อ๋อ <laughs> จะอ่าน เจ้า
เพราะว่าอ้ายเข้าไปนี่อ้ายขอของใหญ่หรอก
คอของใหญ่
ขอของใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยอาจจะจ้าหน่อย
คออย่างอ่ะ อ๋อ
อ้ายขอดงรางวัลที่หนึ่งเจ็ดสิบใบอ่ะ <laughs>
<laughs>
โอ้ของอย่างอี้น้องวิมลเหยมันมันแน่หรอกนะ อันดวงดวงดวงคนเฮานี่นะน้องวิมลเจ้า
โอ้ไฟพอบอาหารเนาะไอ้เนาะ
ใครพ่อบางหันอันอู้เล่นบ่ได้ว่าคิวเป็นคิวความจริงนี่เปิ้นมาเปิ้นก็ประทานพร
เจ้า อ๋อ
คำว่าประทานพรนั้นเป็นความอุ่นน้องวิมลเจ้า
ความอุ่นเนี่ยยัง
พรของที่เราไปขอต่างๆนานาเนี่ยที่เราไปขอต่างๆนานาไปสารพัดที่ไปปะพระเจ้าไหนก็ไหวไปปะพระเจ้าไหนก็สา
เจ้า
ไปขอพรพระเจ้าแต่ละที่อันนี้นี่คือเฮาอุ่น
เจ้า
บัจจิอุ่นเนื้ออุ่นตัวนะ
แล้วมันอุ่นยัง
อุ่นใจ
อ๋ออุ่นใจอึกนึก
น้องวิมลไปขอพรจากพ่อจากแม่พ่อแม่ปั่นปอนขอให้อีล่านี่อยู่ดีมีสุข
เจ้า แม่น
ขอให้อีล่านี่ลูกอยู่ถ้อยฟังกรรมเฮามีความอุ่นอยู่ฮะละหนึ่งแล้วเปิ้นว่าอุ่นไอรัก
เจ้า แม่นละ อุ่นไอรักนะ
อุ่นไอรักเฮามีความอุ่นละนั่นก็คืออุ่นใจละว่าเออเฮาตึงอยู่ดูดีสบายสมอย่างที่พ่อที่แม่เฮาปั่น
เจ้า อ๋อ เปิ้นปั่นปอนให้ลูกแล้วนะ
เฮาไปวัดไปวาเฮาไปไหว้สาพระเจ้าสารูปปิมปาองค์ใหญ่องค์น้อยองค์ใหม่องค์เก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตาม
เจ้า
เฮาไปไหว้นี่เฮาเกิดความอุ่น
อุ่น
นั่นก็อุ่นใจ อุ่นใจว่าเออสักวันหนึ่งมันจะต้องได้อย่างที่เฮาอธิษฐาน
อ๋อ มันตึงอึกนึกในเนี่ยบอ
แม่นละเจ้าสักวันหนึ่งมันจะต้องได้อย่างเฮาอธิษฐาน
เจ้า เจ้า
น้องวิมลจ้างซอก็ว่าเออสักวันหนึ่งเนี่ยน้องก็ต้องได้อย่างอธิษฐานแต่วันนี้มันยังบ่ถึงคิวเถอะ
อ๋อ
รอไป ช้าหน่อยแต่ได้แน่
เอาเหรอ รักจงรอ
เมื่อใดกับฮูเออเมินหน่อยแต่ได้แน่เมื่อใดเบาหูน้องวิมลเลย
<laughs> ได้แน่ เอาอย่ามาการันตี
มันมาแน่วิมลเลยเพื่อจะได้ก็ไปดีจ่าย
<laughs> โอ้แต่กะ หาแบบเฮ้ย
อ้าวยินดีต้อนรับนะครับวันนี้คุณแม่นั่งรถ วี ไอ พี มานั่งฟังซอกันแน่มีก็ได้หล่น
<laughs> แม่นละ
อันใดบ่มีก็ได้หาฮือเปิ้น
อันใดก็สหกรณ์ทั้งนั้น
ครับผมเพราะว่าบ้านเฮานี่เอากันอย่างเงี้ยน้องวิมลเหยถือว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวร่วมไม้ร่วมมือตัวกันนะครับผม
เจ้า เจ้า แม่นละเจ้า
เอาเอาหาไม่อันคิวที่สามปันไปรอได้ก็รอรอบ่ได้ก็บ่ต้องรอ
ก็ผ่านไปเนาะ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่
ไหว้พระเจ้าสีแดนเมืององค์นี้ก็ขอให้มันมีดีละกรรมศาสนาพระเจ้าสีแดนเมืองเฮาได้สร้างขึ้นมาเกสลักจากว่าไม้เก่าไม้มนุษย์ซ้ำมายืนต้นตายตามว่าของดีเตะเก่าเปิ้นก็ได้สื่อเปิ้นก็ได้เล่าว่ามันหนุนดวงตัวเก่าเจ้าจะเป็นดี มันจะหนุนดวงเฮาไม่มนเหย เปิ้นก็เลยได้สร้างศาลามาหนึ่งหลังมาพร้อมใจการลวดจัดตานประจำปีศาลาหลังนี้ละงบประมาณที่มี เสียงไปแปดหมื่นเต้าอ่านนะรวมปรับภูมิทัศน์ ข่วงเกี้ยวพระเจ้าเฮานั้น สตางค์แหมห้าหมื่นเอาไปสมทบกับล้านสองบรวมปรับภูมิทัศน์ด้วย
เจ้า
ปรับอันเนี้ยการปรับภูมิทัศน์เนี่ยมันได้งามหูงามตาเพื่อเป็นจุดล่อศรัทธาเข้ามาวัด
อยู่วัดก็กู้วาและอยู่วัดก็กู้วัดก็ตึงประตุมต่อซัดเราต้องนำเสนอกันเพื่อเข้ามาแอวมาเยี่ยมกันแถมกำมาแอวมาหันตะเลิงเฮาได้มาหู
แม่น
มาแอวแล้วมันจะได้หันเป็นดีไข่แถมละสุวรรณเจ้าหมู่
เข้ามาเนี่ยนะ
มาก็ในวัดจะได้อะยังบอกอู้เข้ามากันเป็นหมู่เป็นจู
มันเป็นกุศโลบายที่ล่อคนเข้ามาวัด
แม่นละ
เออมันมีกะมันต้องได้สักอย่างหนึ่งออกไปกะ
ไอตี้เป็นล่อคนเข้ามาในวัดบตุมตัดซัดเข้ามาแล้วจะได้ยังเป็นดีไข่แถมสุวรรณกลางถามเข้ามาวัดจะได้ยังหาตัวปี้เจ้าหอนเปิ้นมาวัดหันเปิ้นมาแวจะได้ยังกันแกปิกบ้านสืบเก่า
น้องวิมลว่าคนเฮามาวัดแล้วจะได้อะไรอย่างนี้กะ
แม่นละเจ้า จะได้ยังกันเรา
กระแบ่งไปสองประเภทลองสังเกตก้อยก่อนวิมลตัวเองก่อนว่ามันจะได้อะไรอย่างคนที่เข้ามาวัดอายเล่าไข่ปันหนึ่งตั้งใจมาไหวมากราบสองตั้งใจมาแอวทัศนาได้มาวัดว่ายามการะโอกาสเข้าวัดเข้าว่าหากว่าตัวจะทราบสองอย่างละอายจากนำบรรยาย
เข้ามาแอว
คนที่จะมาวัดนี่นะมันสองอย่างน้องวิมลหน่อย
เจ้า
กันนึ่งเข้าว่ามาวัดพระจำศีลภาวนาว่าแผ่เมตตาหาสัตว์โลกตั้งหลายจำศีลสวดมนต์และภาวนาเรื่อยไปอันนี้ตั้งใจละเข้ามาในควงแก้วประการที่สองมาวัดทัศนาอย่างตัวน้องกาถูกแล้วใจแล้ว
ประการที่สองนี่มาแอว
มาเอวทัศนาอย่างอีน้องวิมลนี่แน่นอน
อ๋อ
วัดใดงามงามในฝั่งบึงรถไปถ่ายรูปแหม วัดใดเปิ้นดังฝั่งบึงรถไปเช็คอินแหม เดี๋ยวเดี๋ยวมาแอวพระทัศนา
อ๋อถ้าอย่างอี้นี่วิมลเนาะ
เอออย่างน้องวิมลเนี่ยมาทัศนา
แล้วอย่างอ้ายเหรอ
ไอ้นี่มากรรมฐาน
มาสวด
สวดมนต์
ไอ้แม่สวดมนต์น้องเขามาเอวจิตใจผ่องแผ้วอีเม่ก็แม่หาอย่างอีเม่มาเอวทัศนะ
เจ้า
นักเรียนเขากาอันนี้มาทัศนะ ศึกษาหาความรู้ประกอบกันอันนี้เปิ้นว่ามันมีการสปะไอ้สุวรรณมาสวดมนต์น้องเขาก็แม่กะ กะว่าจะมาเช็คอิน
อันแล้วมาเช็คอินว่าข้าเจ้ามาถึงแล้ว
เช็คอิน เจ้า
โอ้ยอย่างอีก็มี
จะเช็คอินว่าข้าเจ้ามาถึงแล้วตีนี่มาแล้วก็ตึงแล้วอกแล้วใจ น้องก็ได้ละมหารจัดลายมหารกำสอนติดต้นไม้ดังอันมหารกำสอนติดต้นไม้แต่แกหลายจุดห้องแน่กำสอนติดติดไม้เก่า
อ๋อน้องวิมลมาเอวบัดใจมาเอวบัดได้
มาใจเจ้า
เอามาถ่ายรูปคำสอน
มาถ่ายรูปกำสอนตัวเอง
อ๋อ ก็อย่างวัดวาหาปติดเอาไว้ต้นไม้ตัวกะเตียวไปถ่ายรูปดัดแปลงวิมลจ้างซออันนี้มันโคนหัวแหลมน้องแต่งก็เป็นวัดถ่ายรูปไว้คำสอนข้าติดคำที่เก้าไม้เปิ้นมีน้องมาแอววัดบะใจแอวบะได้บะกองมาเช็คอินมาอ่านคำสอนต้นไม้ตัวก็ถ่ายรูปไปเผยแพร่ทันที เออเออเอออันความ
เข้าท่าก่อน
เอมันก็ความจริงเหมือนกันเนาะ
เข้าท่านะ
มันก็เป็นการเผยแพร่อันประการหนึ่งซึ่งมันก็ยาอาให้คนหมู่ลายได้อ่านคำสอนที่มันบ่ติดเก้าไม้ตัวมาแอวบ่ได้ถ่ายรูปที่หันถ่ายแล้วก็โพด โพดแล้วกระจายบอกก้องเข่าหันไปก็นั่งอ่านคำนั้นนี่เนาะ
พ่อก็มาเอพ่อขันโพดวิโมเนี่ย
อ๋อไอ้นี่นะมันหลวกเว้ยหัวคิดมันดีเข้าท่าเข้าท่า
กับป้าน้องว่าเป็น การกระใจสื่ออู้การซื่อซื่อเตื้อเขาบอกเข้าใจ
เจ้า
ก็เลยต้องผ่านโซเชียลกันไป
เข้าได้
ฮือเขาได้หันว่ามันมีแต่
อ๋อ
ประกอบหันแล้วเขาก็ไข่มาหมดเตสถาบอกว่าหนุ่มบอกว่าแก พ่อก็แม่เอวพ่อก็แม่แว่พ่องมากินแม่เตพ่องมานั่งสวดมนต์
โอ้อย่างอ้ายนี่มาสวดมนต์
ไอ้สุวรรณมาสวดมนต์
แปลว่าน้องวิมลนี่เหมือนจะได้หูปดอกใครหูปได้เออเอามาก่อนไล่กาด
น้องแม่ก็ถ่ายรูปเพื่อแม่ทัศนะ ประการบระคือเพื่ออย่างกันก็เพื่อแผ่ภาพเพื่อเปิ้นหูเปิ้นหันเพื่อส่งสารเพื่อปันแซวเจ้าบ้านเพื่อเปิ้นเกื้อใจวันใดว่างจะแม่อันนี้เป็นสถาว่าคือลำเปิงลำ
โอ้มาถ่ายรูปเอาไป
จิม เลยเนาะ
ก็ตัววิมลนะจ้างซอมาถ่ายรูปติดต้นไม้ก็ตัวน้องไทยถ่ายรูปติดรายการวิมลจ้างซอละโฆษณาในคำบาใจเอวบาได้เอวใจว่าวัดอีน้องเขามาละหานต้นไม้ต้นตอกเปิ้นเขียนกำบอกตัวหนังสือหน้าฮักวิมลจ้างซอและถ่ายรูปที่ในวัดตัวแป้ถ่ายเรื่องอย่างอาณาใด น้องวิมลไปถ่ายรูปคำสอน
เจ้า
ไปถ่ายรูปคำสอนเรื่องอะไรอย่างเนาะ
เรื่องอะไรอย่างคะ
อ้ายกระตึงไข้หูตัวมาวัดเลี้ยวถ่าย อ่านว่าละน้ำทำคำสอนคติธรรมนี่จำใส่สมองวิมลสหกรณ์นี่ไร้กาดดังอัน ก็เปิงตี้มันเป็นลูกอุ่นเฮือนจ้างอ่านจ้างเขียนนี่หัวดีเจ็ดลำนี่แหละ
เอ็นและยอตัว
เปิงมันเป็นลูกพ่อครูอุ่นเฮือนหงทองละสมองความคิดเพิ่นเล่น
ก็เป็นวิมลน้องเขาไปถ่ายพี่อายไว้ถามว่าน้องถ่ายเรื่องยัง
เอาถ่ายเรื่องอย่าง
น้องไปถ่ายหันคติธรรม ที่เปิ้นเขียนไว้ที่ต้นไม้
ว่า
อัตหิอัตโนนาโถ อันนี้เป็นสิ่งจำได้
ไอ้หูไอ้หู
อันที่ติดที่เก้าไม้อัตหิอัตโนนาโถหนอสุวรรณ
อ๋อ ไอ้หูละไอ้หูละอันนี้มันเป็นคติธรรม
ไอ้ยัง เจ้า
อัตตหิอัตโนนาโถ
สุเขาโหก็ว่าอย่าง
ไอ้หูกะเดี๋ยวอย่าบอกให้ฟัง
เออ
ไอ้ก็หูศึกษามาพอสมควร
มันก็โห นักหารเปิ้นติดต้นไม้เก่านั้นว่าอัตตหิอัตโนนะโถ โอปุถโธก็ธรรมโมสังโฆอัตตหิอัตโนนาโถก็พี่เจ้า ไอ้ก็ไปอ่านไอ้ก็ไป หาและมันหมายถึงอย่างแห่สุวรรณปี้จัน
ก็เดี๋ยวอย่าบอกให้น้องวิมลก็แล้วกันเนอะเจ้า
จิม เลยเนาะ
ก็อาที่ตัวบอกว่าคำถามมาตะกี้ ไอ้สุวรรณกระตึงไว้โยสู อัตหิอัตโนนาโคแปลว่าสัตว์บกมากเหลือสัตว์น้ำมันไป
แอนเตอร์แม่แล้ว โอ้ อัตหิอัตโนนาโถหาว่าสัตว์บกนักเหลือสัตว์น้ำวะไอ้แม่ไม่ใช่อย่างไรเนาะแม่เนาะโอ้ไม่ใช่อย่างไร
อ่ะ ก็คติธรรมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็น้องวิมลมาเช็คอินอ่ะ
เออ
ถ่ายรูปไปอ่ะ
เจ้า
คติธรรมประจำใจ
แม่น
อัตหิอัตโนนาโถ
แม่น
ก็แปลว่าสัตว์บกมากกว่าสัตว์น้ำ
บอกเท่าคิงบอกห่างไปใจได้มาคนละเรื่องละสัตว์บกกับยิ่นักกว่าสัตว์น้ำแหมเรื่อง
และอัตหิอัตโนนาโถมันแปลว่า
อัตหิอัตโนนาโถแปลว่าโตนต้องปึ้งโตน
ตนต้องพึ่งตน
โตนต้องปึ้งโตน
โอ
ตนเอ้งต้องพึ่งตนเองอ่ะ
ตัวต้องเปิ้งตัวเก่า
แม่น
อัตหิอัตโนนาโถ
เจ้า
กินข้าวให้เขาป้อน
โอ้ไม่ได้
กินน้ำเมื่อเขาป้อน
โอ้อำแผดหยอกแก
เป่าปีให้เขากาบ
โอ้มันเป็นเรื่องมันไม่เป็นเพลงจะได้คนแก่แผ่มโคนคนจะนับเม็ดแผ่มโคนเนี่ย
<laughs> ไอ้นึกเป็นลม
โอ้
ไอ้นึกเป็นโคกาบปี
โอ้มันมันเป็นเรื่อง
บ่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเป็นว่าน้องวิมลบอกว่าตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน
เจ้า
ไอ้บัดเชื่อวิมลว่าตนต้องไปต้องพึ่งแห่งตน้
โอ บ่เชื่ออย่างใดเชื่อเตอะ
ตัวเก่าต้องเปิ้งตัวเก่า
ตัวเก่าเนี่ยต้องเปิ้งตัวเก่ายืนอยู่บนลำแข้งลำขาของตัวเก่านี่ดีที่สุด
คนอื่นนี่เฮาห้ามไปเปิ้งเขา
โอ้ไม่ได้
ไปยืมผู้ดังคนอื่นมาหายใจมาได้ไอ้บัดเชื่อ
มันบ่ดี โอ้หยัง
จ้างปีเป่าปีโอ้
โอ้ ตนต้องเปิ้งตนเนี่ยไอ้
โอ้ห้ามไปฝ่ายค้านหรอ
โอ้
อ่ารัฐบาลอู้อย่ามาหาค้านไปก่อนอ่ะ
โอ้ไอ้แห่นี่
เออเออ
ไอ้นี่อยู่ภาคอย่างเนี้ย
อัตตกีกะอัตโนกนาโคละเป็นต่อสู่ตกน้ำบ่ออ้ายลองถามคอสู่ตกน้ำบ่อห้องโคนมาพอก็ห้องหับป้อมึงยังสุมาเหียเตอขอถามสักกำสมมุติอีเตงคำละมันไปตกน้ำบ่อสู่ตกน้ำบ่อจ้างอซอใส่ใจใครถามอีนายปัญญาไว้เตนอเอาอย่างอีบอกการสู่ตกน้ำคออ้ายขอส่องพ่อมึงยังบอกขึ้นคนเดียว อ่ะ
แง่โพตกแล้วพอ
อ่ะ ถ้ามึงตกน้ำบ่อมึงยังมาไต่ขึ้นคนเดียวอ่ะแล้วมึงฮ้องเขามาอย่าง บอกว่าโตนเปิ้งโตนมันตกลงน้ำบ่อห้องคนมาพอห้องหับป้อมึงยังน้ำบ่อมึงตกไปน้ำบ่อลงจันเปิ้นปาการตักกินน้ำเติงบานน้ำบ่อลงจันกินมาได้สามปีละมาสาบกิน
แซ่บไปยังแซ่บไปยังกินไปยัง
มึงตกไปกับเจ๊ดึงตัวเนาะ
ก็เช่หมดกะ ฮะเป็นยังไง
ตกลงไปเจ๊ตึงตัว
ตึกตัว
น้ำบ่อลงจันละตกน้ำบ่อลงจันกินมาได้สามปีมาสาบขี้กะลี่สู่เหม็นเจ๊แนม จีมหาเถียงมึงแบบใด
ตอนตั้งเปิ้งตอนน้องห้องคนมาพอที่น้องตกน้ำบ่ออันนั้นเล่นตนเปิ้งตน
โอ้บักเกี้ยวไปได้ได้
เจ้าใจปากเจ้าเอิญขึ้นตังบนตนต้องเปิ้งตนมาได้เจ็บปากคนอื่นคนที่ช่วยแฮคือคนกรุณาคนที่ช่วยแฮหาแล้วบ่ใจขึ้นตนต้องช่วยตนมาได้ใจปากคนอื่นแฮเป่งปากยื่นเอิญขึ้นตังบน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจ้ามีในน้ำบ่อนี่นะ ไปหันก็ช่วยเจ้ากำเตอร์ไอ้อะ
เอออีห่านี่มันลวกเลยมาใช้ปากมันเนาะมันใช้ใช้ปากไข่ห้องเออฮะบัดเถียงอ่ะ
ตนต้องปึ้งตนห้าห้องคนมาพอที่แห่ตกน้ำบ่อคิงหันแล้วก็ยังเฉยหันหาตกน้ำบ่อคิงมาช่วยแห่เลยยืนพอสะเบยหันแล้วก็ใจขึ้นตนตึงป้องตนเอิ้นคนมาแห่พ่อใจปากของข้าตึงวันปีจัน
อ๋อตัวใช้ปากของคนมาช่วย
แม่นค่ะ
อ้างขอมกำอ่ะขอมกำอ่ะ
อ๋อเนี่ยขออย่าง
ก็น้องว่าตนเปิ้งตนหาบัดเชื่อแต่เราบัดเชื่อตัวเจ้าก็ยังมาเปิ้งผู้จานเวลาตัวเจ้าตั้นจะได้เตดคำยังไปขอผู้จานมาสาน้อมไว้ไปขออาจารย์มาอาราธนา กำอู้กำจาหากจะกล่าวไปได้อาราธนาธรรมก่อนตู้เจ้าเตดได้กันบะมีผู้จานตู้เจ้าบ่ได้เตดธรรม อ่ะอ่ะแม่นอตู้เจ้าอย่าเตะทำได้ถ้าบ่เปิ้งผู้จานจะเตะคนเดียวได้ก็
อ๋อ ยังเปิดปูจานอีก อันนี้เถียงก้อย
ตัวโตเปิ้งตนกับตัวอย่าไปมาเล่าปะทีตัวเจ้าต้องได้เปิ้งผู้จานอาราธนาศีลอาราธนาคำไปขอปู่จานเอากรรมมากล่าวอ้างวิมลจ้างซอมันมามีสมองบ้านมึงอยู่ปากกองพ่อมึงแง่วเจ็ดลำ
จะไปว่าอย่างอันอู้อีกก็บ่ถูก
แม่นก่อ
มันคนละหน้าที่
อ่ะแม่นก็
เดี๋ยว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 
ยังตละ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 
หาว่าขนาดตู้เจ้าจะเต้ทำเนี่ยเปิดปูจ๋านี่ว่าอีแม่ฟังมันว่าเหรอ
ตะกี้ ตะกี้เฮาบะเถียงมันมันตกน้ำบ่อมันเอาปากตัวเก่าห้อง
เออ เจ้า เจ้า
อันนี้ใช้ปากตัวเก่าห้องคนมาช่วย
แม่น
แต่ข้อนี้น้องวิมลอย่าเถียงอ้ายก่อน
หยัง
เวลาเฮาจะขอตู้เจ้าเตะทำ
เจ้า
เฮาอย่าขอตู้เจ้าเตะทำตู้เจ้าอย่ากำทำมาเตะคนเดียวโจะโลขึ้นมานะโม
เออ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอีได้วะ
เออ
บ่ได้เลยแม่เหยไม่ต้องมีป้ออาจารย์อาราธนาก่อนค่ะถ้ามันมีป้ออาจารย์อาราธนาเตะทำตึงได้
อืม อ๋อ
ตู้เจ้าจะอาราธนาทำคนเดียวอย่าเตะคนเดียวก็บ่ถูกต้อง
อ๋อ
พระพุทธเจ้าจะเทศคำเมื่อสมัยโปรดสัตว์โลกทั้งหลาย
เจ้า
มีตนปลายบนมีพระพรหมมาอาราธนาธรรม ฮือตนพระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรม
อ๋อ
อ่าอย่างอีน้องวิมลบอกว่าตนเปิ้งตนมาถูกต้องแล้ว
อ๋อ
บางเจ้าหานี่เพราะว่าพ่อหาเนี่ยไปปูจาน
ก็แต่กี้เขาอู้เรื่องตกน้ำบ่อรู้เนาะแล้วคีเขามาปัดอู้เรื่องปูแจนกับตุ๊เจ้าลูก
ก็ตน โอ้ หาที่อย่าซ้อหาเรื่องแย้งมึงจนได้
โอ้ย
ตนต้องเปิดตนเชื่อไงว่าว่าหาหลานปูหนานเออหลานพ่อจาน
เออ อ๋อ อ่าน
หลานพ่อจานนานหมุย
อ๋อนานเหมย
เออ
อ๋อ
หลานพ่อจานนานหมวย
นานหมอย
เหมย
เออนานหมอย
อุ้ยหมวยป้องนั่น
นานเหมย
พ่ออาจารย์นานเหมย
นานเหมย
เออพ่ออาจารย์นานเหมย
เจ้า
เวลาพ่ออ้ายบัดสบายนะเดี๋ยวนี้พ่ออ้ายเจ็ดสิบสองแล้วเนาะเวลาพ่ออ้ายบัดสบายเนี่ยอ้ายเนี่ยกะเวนตานแตนนะเวลาอาราธนาศีลอาราธนาธรรมเนี่ยก็อ้ายเนี่ย
เจ้า เจ้า อ๋อ ไอ้เนี่ยเนาะ
เข้าภาษาออกภาษาเวลาพ่ออ้ายบัดสบายก็อ้ายเนี่ย
คิงร้อนๆหยัง
อย่าไปดูถูกนะ โอ้ดูเจ้าได้สามปันฮะก็ได้สามปันนะเนอะ
ฮะสั่งขี้กับสั่งตู้เจ้านี่เต่ากันกะ
อย่างเดียวกันเนาะเนาะ
โอ้บ่ฮู้รู้
สักเตี้ยอาจจะย่อมไปหน่อยละสอง
ฮะก็ได้ว่าตู้เจ้าสามปันคิงได้สามร้อย
สักเตี้ยอาจจะย่อมไปหน่อยสักสองพันห้า
อ๋อเหรอ
เวลาจะมีการงานนี่เอาอ้ายนั่นหรอไม่หมดเลย
อ๋อเอาแหนนวันเนาะ
เวลาทุกเจ้าจะเตะทำได้ขึ้นอย่าก่อนหรอก
เจ้า
ผมมาเลยผมมาเลย ตนอีกอ้างเสียงจากฟ้า วิมานมี ข้าโลกศิษย์พระโมนี ตนสัสวาขึ้นดังเต้นธรรมะแก้วแล้วสิเตสนาคำธัมมังธัมมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกโร มะ
นะเม เตเสเพเคเวเตเลเตสะเมสะเมเตเตเฮ้อ
เฮ้ยมาฮือดูอ่ะ
อ๋อ
โอ้
คิดว่าหัวให้ยัง
โอ้แง่วกะ
โอ้ก็แห้กำลังหน้าเมอยู่หรอ
โอ้เมป้อมึง
ยัง
โอ้มันมีกันน้ำโม
โอ้น้ำโมของตู้เจ้าลูก
ยัง
น้ำโมของตู้เจ้าน้ำเมของแม่จุ๋ม น้ำโมของเต้ปากแก้เล่นล้อของเต้กว่าเป็นเป็ดเนี่ยไร
อ่ะ เอาเจ้าปีขออุ้มอีมนไปเจ้เป็นอาหารเตา มึงนี่มันบาป
เฮาหน้าเมเนี่ยเป็นเรื่องของเฮาเป็นแม่อาจุ๋มตู้เจ้าลูก
นะ หันมันให้กึดว่าเขาว่าเล่นก็ได้แต่กี้หาว่ากำเตนะ
คำเทกะ
แล้วมึงมาเอาของเขาไปเล่นน่ะเนี่ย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 ก็
โอ้อันไหนว่าอ๋อเป็นเรื่องไอ้ส่วนนี่กำเตะกำแหวกก็ได้
เออตะกี้ฮะแต่ตะกี้ฮะว่าผมมาตู้เจ้าอยู่ตรงไหนพวกขนลูกเหงือกเอาก่อนนะ ไปกำทำเตะอ่ะ
เออใคร
แล้วมึงมาว่าหน้าเมย์แดงไว้
เอาแม่จมเหรอ
สา ธุมันปากบดีขอพระรัตนตรัยผ่านแผ้ว
เออ
อาเจ้าปีเป้าเปียไหม
เอาใหม่เนาะ
แม่อาจารย์แป๊บจะซอ
ไอ้แห่นี่
มึงอย่าไปแว่แม่อาจารย์แป๊บแม่อาจารย์แป๊บ
เฮีย มาต้นซ้อหาข้อมาแย้งเอาแต่รออีแม่ไอ้สุวรรณนี่นะ
แต่มึงอย่าไปว่าแม่อาจารย์แป๊บเนอะ
นี่หยัง
วางนี้ข่าวซ้ำดังเลยนะมึงเอ้ย
เป็นไงอ่ะ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วคณะกองเฮมาแล้ว โอ้เอากองเอากองหลวงมาเอากองใจมาแล้วเนอะ
ไม่ไหน
อ้าวเนาะขบวนกองใจนะ
โอ้แม่แล้วเฮ้ย
อันนี้วัดอย่าบอกว่าเนอะ
สาวน้อยสามคนหน้ามนยังแม่
ตั้งอกตั้งใจกะตั้งปีตั้งน้องอาคารเถียงกูดข้องพระหัวล้านสมัยโซมาเหียเตอะละเนอพี่น้องตั้งหลายโอมาฟังไปว่าเรื่องคนมาวัดน้องวิมลมากะถ่ายรูปออกไป ทัศนาเนาะอีนายน้องรักอันนี้เปิ้นเรียกว่ามาว่ามาวัดมากะแอววัดมาทัศนา หนึ่งมาตั้งใจฟังธรรมมาทำบุญ ประการที่หนึ่งว่าตั้งใจมาทำบุญมากินมาตานและภาวนาจำศีลประการที่สองก็อย่างจ้างซอแม่ยิง มาเช็คอินก็ถ่ายรูปเต้าอันนะมาไหว้ไหว้กราบกราบว่าจะขอโชคลาภอย่างเดียวเต้านั้น มันก็เรื่องจริงวิมลคนเฮาบ่เดียวไปวัดนะมันเป็นอย่างอันไปอย่าแซบแล้ว
เป็นว่าไปวัดไปวานี่เป็นเรื่องบุญเรื่องบาป
มันบ่ใช่เรื่องบุญเรื่องบาปเพื่อมันหูว่าอันใดเป็นบาปเป็นบุญอีกอ่ะ บางคนก็ไปวัดตังดีบางคนก็มาวัดตังบดีก็มีเรื่อยไป
ก็เป็นมาว่าก็ว่าเป็นมาวัดกันว่าบัตุมตอนสัตว์หูให้ดีมีที่ไหน
ไม่ใจ
เขาจะได้หูต่างที่จะเตียวไปจะมีในใจแล้วมันจะมีในจิต แม่วัดมาเปิ้งแป้อาศัยปู่จันกับ